この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
วันนี้จะมารีวิวหลังจากที่ได้ใช้งาน Nightster S หรือว่า Nightster Special ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย หลังจาก หนึ่ง ปีเนี่ย เจอปัญหาการใช้งานอะไรบ้างนะครับ พักเท้าเนี่ย พักเท้าเป็น Mid Control นะครับ พักเท้ามันจะแคบนะครับ มันจะแคบกว่า Sportster รุ่นเก่าๆ มันสั้นนะครับ มันสั้น มันแคบ มีคนบ่นว่าวางเท้าได้ไม่เต็มนะ โดยเฉพาะถ้าเป็น ทางอเมริกาใช่ไหม ฝรั่งเนี่ย เท้าใหญ่ๆเนี่ย วางเท้าได้ไม่เต็มนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกหลังเนี่ย ที่เหยียบเบรกแต่ง ก็จะยาวหน่อย ลอง ลองหา after market ดูได้นะครับ ถ้าใครติดปัญหาตรงนี้ พักเท้าแต่งก็เห็นมีอยู่นะครับ Bar end mirror หรือว่ากระจกปลายแฮนด์เนี่ย การใช้งานเนี่ยบอกว่ามองเห็นนะ คือมองเห็นดีมากเลย ไม่ติดไหล่ แต่คราวนี้เนี่ย ข้อเสียของมันคือ มันอยู่ตำแหน่งเดียวกับแฮนด์ใช่ไหม แล้วมันก็ไปเพิ่ม ผมว่าประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะ ต่อ ต่อข้างเลยนะ ก็คือ สอง นิ้วซ้าย สอง นิ้วขวานะครับ แปลว่าแฮนด์คุณจะกว้าง กว้างมากนะ เวลาคุณมุดเนี่ย บอกเลยว่าเป็นปัญหาหนักเลยนะครับ เพราะว่าแฮนด์จะกว้างมาก แล้วมันจะไปชน คือรถทุกคันอ่ะโดนหมดนะครับ จะมุดยากมากๆ หลายคนก็ไม่ชอบนะครับ มีคุณจะเปลี่ยนไปใส่ข้างล่างก็ได้ แต่มันก็จะจับไอ้คันเร่งจับแฮนด์ไม่ถนัดนะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็นกระจกธรรมดาเนี่ย มันไม่มีตัวเมาส์นะครับ ไม่มีตัวยึดที่จะเป็นกระจกธรรมดา คุณต้องซื้อตัวยึดเพิ่ม ก็ไม่เท่าไหร่ล่ะ ทั้งไม่ว่าจะยึดเป็นข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย เอาตามชอบเลยนะครับ ส่วนตัวที่ผมใส่เนี่ย เป็นกระจกปลายแฮนด์ของเอารถสปอร์ตมาใส่นะครับ เพราะว่ามันถูกนะ แล้วก็มันสามารถใส่กับแฮนด์แต่งได้เลย แล้วก็มันเล็กแคบนะครับ ทำให้มุดง่าย ถ้าเป็นของ Nightster S เนี่ย มันจะมี riser มาให้ ถ้าเป็น Nightster ธรรมดาจะไม่มี riser ก็จะขึ้นมา สอง นิ้วนะครับ มี pull back ให้นิดนึง แต่ส่วนตัวแล้วผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ยังไงก็ถึงมันขึ้นมาให้เนี่ย ก็ยังไม่ค่อยสบายนะครับ ยังรู้สึกว่าต้องก้มหมอบไปข้างหน้าอีกนิดนึง Mini F นะครับ สิบ นิ้ว ถ้าคุณใส่กับ Nightster ธรรมดาเนี่ย มันก็จะขึ้นมา สิบ นิ้ว แต่ถ้าคุณเอามาใส่กับ Nightster S เนี่ย เพราะว่ามันมี riser ขึ้นมาอยู่แล้ว สอง นิ้วนะครับ บวกกับ Mini F สิบ นิ้ว แปลว่าคุณจะได้แฮนด์สูงขึ้นมา สิบสอง นิ้วเลยนะ Pull back ของไอ้ Mini F ของแต่งตรงรุ่นเนี่ย คุณก็ยังต้องหมอบไปข้างหน้านิดนึงอยู่ดีนะครับ มันจะอารมณ์เหมือนกับขี่ Street Bob เดิมๆ หรือ Softail Standard เดิมๆเลยนะครับ ก็ถ้าคุณสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย จะยังถือว่าเอื้อมอยู่ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปหาร้านนอกแฮนด์ทำเองนะครับ ที่มี pullback คุณจะได้ไม่ต้องเอื้อมมาก แฮนด์ Mini F อันนี้ก็กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ทำให้มุดเนี่ย มุดยากหน่อย แล้วถ้าคุณไม่เปลี่ยนกระจกนะ คุณยังใช้กระจกปลายแฮนด์เดิมนะ ผมบอกเลยว่ามุดโคตรยาก เพราะมันจะแฮนด์มันยังยิ่งยิ่งกว้างนะครับ ยิ่งกว้าง แฮนด์ สิบสอง นิ้วใช่ไหม เวลาผมมุดอ่ะ มันก็ถึงใส่กระจกปลายแฮนด์ใช่ไหมครับ มันก็ยังอยู่เหนือรถเก๋งนะครับ ถ้าเป็นปิกอัพ เอส ยู วี รถตู้เนี่ยจะโดนนะครับ ก็มีข้อจำกัดนิดนึง เบาะนะครับ เบาะเดิมเนี่ย ทั้ง Nightster S และ Nightster ธรรมดาเนี่ย เบาะเดิมเหมือนกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเบาะคนซ้อนนะครับ นั่งไม่สบายเลยนะครับ แย่มากๆนะครับ แย่มากๆ เคยให้น้องสาวซ้อนเนี่ย ตัวเล็กๆนะครับ ไม่สูง สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นิดเดียว น้ำหนักไม่ถึง ห้าสิบ โลด้วยนะครับ เขายังบ่นเลยนะ เขานั่งแค่ สิบห้า นาที เขาก็ปวดก้นแล้วนะครับ คือยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะ คน คนซ้อนถ้าตัวใหญ่กว่านี้เนี่ย หรือจะนั่งนานกว่านี้ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหรือเสริมเบาะ ส่วนเบาะคนขี่นะครับ Rider Seat เนี่ย แค่พอนั่งได้นะ ไม่ดีมากนะครับ พอนั่งได้ ยังไงก็ควรจะแต่งนะครับ ถ้าคุณขับแฮนด์เดิมใช่ไหม คุณหมอบไปข้างหน้าหน่อยเนี่ย ไอเบาะเดิมเนี่ย คุณก็จะนั่งแบบชิดๆข้างหน้านะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่คุณไปเปลี่ยนแฮนด์ที่สูงขึ้นเนี่ย อย่างเป็นอ่า Mini F หรือใครเอาไปเปลี่ยนเป็นอ่า T-bar Club Style ใช่ไหมที่มี riser ขึ้นมาเนี่ย พอคุณบิดเร่งออกตัวเร็วๆแรงๆเนี่ย หรือว่าความเร็วสูงใช่ไหมที่ลมมันตีอ่ะ คุณก้นนะครับ ก้นมันเหมือนกับจะโดนผลักไปข้างหลังนะ แล้วคุณไม่มีช้อนก้นเนี่ย ก็คือคุณจะต้องกำแฮนด์เนี่ย จับแฮนด์คือแบบ โอ้โห จับแฮนด์ให้แน่นมากๆ เพราะตัวจะปลิวใช่ไหม แล้วก็พอไม่มีตัวช้อนก้นเนี่ย คุณก็ต้องเกร็งหลังเกร็งก้นนะครับ ซึ่งคุณขี่นานๆอ่ะ บอก บอกเลยว่าปวดหลังนะครับ ปวดหลังแน่นอน ตัวที่ผมเปลี่ยนเนี่ยคือ Switchback Seat นะครับ เป็นตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยถูกกว่า Saddleman ด้วยนะครับ Saddleman เนี่ยอย่างน้อยก็ สองหมื่น แล้ว อันนี้หมื่นกลางๆนะครับ ลองติดต่อ Harley ดู อันนี้ของตรงรุ่นเลย อาจจะต้องสั่งเนอะ ที่เคยทำ ทำไปแล้วนะครับ ทั้งคนขี่และคนซ้อนสบายขึ้นเยอะนะครับ สบายขึ้นเยอะ มันมีช้อนก้นให้คนขี่ แล้วก็ความเร็วต่ำ ความเร็วสูงสบาย ผมใส่ sissy bar กับกันตกนะครับ ใส่จะได้มัดกระเป๋าข้างหลังได้ คราวเนี้ยสำหรับคนซ้อนใช่ไหม มันดีมากๆนะครับ อย่างที่ผมแนะนำฮาร์เลย์เกือบทุกรุ่น คนซ้อนเนี่ยพิงได้เลยนะ ผมให้น้องสาวเขานั่งลองดูใช่ไหม เขาบอกเลย โอ๊ย หลับได้เลย นั่งเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาคุณบิดเนี่ย เขาจะได้ไม่ต้องเกร็งหลัง ไม่ต้อง ไม่ต้องกอด ไม่ต้องเกาะอะไรไว้นะครับ เขา เขานั่งพิงยาวๆได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีแบบที่ sissy bar แบบไม่สูงมากนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เรื่องนะครับ ถังน้ำมันนะครับ คันนี้ถังน้ำมันอย่างที่รู้กันอยู่ใต้เบาะนะครับ แล้วก็เวลาเปิดถังเนี่ย เปิดจากข้างซ้ายนะครับ ไขกุญแจข้างซ้าย แล้วฝาเนี่ยเปิดข้างขวาออกมา แปลว่าทุกครั้งที่คุณไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเนี่ย คุณต้องเข้าให้ตัวหัวจ่ายเนี่ยอยู่ข้างขวาทุกครั้งนะครับ คุณเข้าข้างซ้ายก็เติมไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่ใต้เบาะเนี่ย คุณก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีใครมาแงะถังน้ำมัน มีใครมาเปิดนะครับ ถังน้ำมันสเปคคือ สามจุดหนึ่ง แกลลอนนะครับ ก็เกือบๆ สิบสอง ลิตร ถ้าขี่เฉลี่ยนะครับ ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร บวกลบ ปกติขี่จริงอ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ผมก็เติมแล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่เราพักพอดีเนอะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เติมแล้ว ก็ขี่ออกทริปยาวๆนะครับ ไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็บริหารจัดการได้ อัตราใช้น้ำมันก็ ถ้าขี่นอกเมืองยาวๆนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อยู่ที่ว่าคุณขี่ระหว่าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย จะอัดเยอะน้อยแค่ไหนก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าขี่ในเมืองเนี่ย รถติดติดเนี่ย ก็ได้แค่ สิบห้า เองนะ สิบห้าถึงสิบแปด นะครับ แล้วแต่ว่ารถติดแค่ไหน ถังน้ำมันเนี่ยอยู่ใต้เบาะใช่ไหม เพราะฉะนั้นถังข้างหน้าเนี่ยมันเป็น Air Box นะครับ ก็คือถังน้ำมันหลอกนี่แหละ มันข้างในมันเป็นกรองอากาศนะครับ ข้อดีของกรองอากาศเป็น Air Box ตรงนี้นะ คือถ้าใคร จะถอดนะ ถอดออกมาไป ทำสีหรือไปแรปเนี่ย หรือแค่ถอดมาเปลี่ยนกรองอากาศเนี่ย ก็คือทำได้ง่ายมากนะครับ ถ้าเป็นถังน้ำมันปกติเนี่ย คุณต้องแบบทั้งถอดสาย ทั้ง drain น้ำมันออกใช่ไหม ใคร ใครจะไป custom paint ตรงนี้ หรือใครจะเปลี่ยนถังอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยก็คือข้อดีของมันนะ กรองอากาศที่อยู่ข้างขวาใช่ไหม ก็ถ้าเป็นเดิมๆนะครับ ฉีดน้ำได้เลย ไม่เป็นปัญหา ฉีดน้ำได้เลย มันเป็น มันเป็นตัว cover เฉยๆนะครับ ฉีดน้ำล้างได้เต็มที่เลย ลุยฝนได้เต็มที่เลยนะครับ ฝนหนักแค่ไหนลุยได้ไม่ต้องกลัว ไม่เคยมีปัญหาลุยมาแล้ว ถ้าคุณจะแต่งกรองอากาศนะครับ คุณมีตัวเลือกสองอย่าง ถ้าจะทำเหมือนผมก็คือ ไอ้ข้างนอกเนี่ย ปล่อยไว้ เปลี่ยนแค่กรองอากาศแต่งนะครับ ก็คือถอด Air Box ออกมาแล้วก็ใส่ ก็จะเหมือนรถสปอร์ตรถญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าคุณอยาก แต่งให้มันเหมือนกับ Sportster หรือ Softail เป็นรถคลาสสิกที่มันเหมือนกับว่าเป็นกรองอากาศเปลือย หรือมี Heavy Breather ออกมานะครับ สำหรับ Nightster S เนี่ยเขามีไอ้ Velocity Stack หรือว่า Heavy Breather ใช่ไหม บอกก่อนว่า หนึ่ง ถ้าคุณแต่งอย่างนั้นแล้ว คุณลุยฝนโดนน้ำไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องมาห่อ Rain Sack เหมือนพวก Sportster เก่าหรือ Softail แล้ว สอง ถ้าคุณแต่งแบบนั้น ไอ้ Heavy Breather ใช่ไหม คุณก็ต้องถอด กรองอากาศข้างใน Airbox ออกนะครับ ถ้าคุณแต่ง Heavy Breather ไม่งั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคุณมีกรองอากาศ สอง ชั้นนะ แล้วรถมันจะหายใจไม่ออกนะครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผม ผมขี่ใช้งาน ผมลุย ลุยฝนลุยน้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เปลี่ยนข้างนอกนะ มันจะใช้งานลำบาก ท่อนะครับ ท่อที่ใส่มาล่าสุดเนี่ยคือ เอส แอนด์ เอส Slip On นะครับ เคยแยกคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ ไปติดตามใน Channel ได้ เดี๋ยวผมลงลิงก์ใน Description ให้นะครับ ใครมองท่อตัวนี้อยู่ ก็หลังจากใช้งานนะครับ ก็จะมีรอยนะครับ มีรอยมี stain ทั้งตรงที่เป็น โอ ทู Sensor แล้วก็ใต้ท่อนะครับ ตามการใช้งาน ยังไม่แก้ไม่ทำอะไรนะครับ เห็นทางร้านทางฝ่ายช่างเนี่ยบอกว่าจะไป powder coat อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้หรือใครเคยไปทำมาแล้วก็แนะนำกันได้นะครับ รู้สึกว่าท่อเดิมถ้าใช้งานนะครับ ท่อเดิมทรงเดียวกันเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะ ผมเคยเห็น Nightster หลายคนนะครับ ประมาณ สองสาม คนที่ออกทริปด้วยล่าสุดเนี่ย ก็มีรอยมี stain มีฝ้าขึ้นเหมือนกันนะครับ ท่อเดิมก็เป็นมี stain ขึ้นที่ตรงไอ้สายของหม้อน้ำนะครับ มีครั้งหนึ่งช่างเขาบอกว่าเหมือนกับเหมือนกับว่าฝามันปิดไม่แน่นเนี่ย ไอ้น้ำ coolant นะครับ น้ำหล่อเย็นเนี่ยก็ลงมาเปื้อนสายนิดนึง ไม่เกี่ยวอะไรกับการใช้งานนะครับ แต่ก็มีตำหนิให้เรารำคาญนิดนึงตรงนี้ก็แค่นั้น ความร้อนนะครับ ความร้อนในการขับขี่เนี่ยบอกก่อนว่าคันนี้เป็นตัวที่ร้อนอันดับต้นๆเลยนะครับของ Harley ซึ่งมันมีหม้อน้ำเนี่ยมันก็ควรจะระบายดีกว่าใช่ไหม แต่ด้วยท่อนะครับ แล้วก็แมปใหม่เนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณขี่รถเดิมๆเนี่ยแล้วคุณรถติดนะครับ บอกเลยว่าร้อน ร้อนมากนะครับ เกือบจะทนไม่ได้นะ ร้อนจนเกือบจะทนไม่ได้ การที่คุณเปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนท่ออย่างเดียวเนี่ย ไม่ว่า slip on หรือ full เนี่ย ไม่มีผลนะครับ แทบไม่มีผลต่อความร้อนเลยนะครับ คุณจะแค่รู้สึกไปเอง แล้วก็ตราบใดที่คุณไม่ไป remap นะครับ remap ก็คือควรทำหลังจากที่เปลี่ยนกรองอากาศ แล้วก็เปลี่ยนท่อพร้อมกันแล้วค่อยไป remap นะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนแค่ท่ออย่างเดียวไม่มีผลนะครับ แทบไม่มีผลเลยความร้อนก็อยู่ หลังจากที่ remap ไปแล้วเนี่ย ความร้อนหายไปเยอะพอสมควรนะครับ ทุกวันนี้ก็จะเหลือแค่อุ่น อุ่นนิดนึงจนถึงอุ่นมากๆนะครับ ถ้าติดไฟแดงนานๆก็แค่นั้น ปัญหาใหญ่ๆนะครับ ของ อี ซี เอ็ม นะครับ ส่วนมากจะเป็นปัญหาเรื่องอิเล็กทรอนิกส์มากที่สุด ประมาณ ห้า เดือนนะครับ ห้า เดือนที่ขี่ไปเนี่ย ผมเจอหน้าจอ delay นะครับ ก็คือเปิดสวิตช์ on เนี่ย แล้วนับ ห้าถึงสิบ วินะครับ กว่าหน้าจอมันจะขึ้นมา แล้วมันก็จะขึ้น ขึ้นโค้ดนะครับว่าหน้าจอ delay แต่ว่าขับขี่ปกติได้ไม่มีปัญหา ก็บอกทาง Harley ไปนะครับ เขาก็ต้องสั่ง สั่งไอ้ Hand Module ข้างขวาหรือว่า Harness ไอ้พวกสายไฟ ก็ประมาณเดือนนึงนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนรอ รอของ แต่ขับขี่ใช้งานก็ไม่มีปัญหานะครับ มันก็แค่รำคาญนิดนึงตอนสตาร์ทแค่นั้นเอง คราวนี้หลังจากแก้เสร็จใช่ไหม เขาก็เปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรใหม่ให้แล้ว หน้าจอก็ไม่ delay แล้วนะครับ หลังจากนั้นประมาณ สาม เดือนนะครับ ประมาณไม่ถึงอ่ะ สองสาม เดือน ผมก็เจอโค้ดใหม่นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ โค้ดตามนี้เลย มันเป็นโค้ด ECM สอง แล้วก็ อี ซี เอช ยู นะครับ ก็คือพอโค้ดขึ้นมาแล้วเนี่ย traction มันก็ปิด ปิดทำงานไปเลยนะครับ คุณก็ไปทำอะไรมันไม่ได้แล้ว ขยับ ขยับอะไรเปิดปิด traction control ไม่ได้อีกนะครับ แล้วก็ความรู้สึกเหมือนกับว่าการขับขี่เนี่ย จะกลับไปเป็นสต็อกนะครับ ถึงแม้ว่าคันผม remap มาแล้ว ถ้าโค้ดนี้ขึ้นปั๊บ ก็ขึ้นมามาไปไปนะครับ ในเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย ผมขับอยู่ ผมก็เอาไปเข้าศูนย์ให้เขาหาดูว่าเป็นที่เพราะผมไป remap ไหม เป็นที่เปลี่ยนท่อไหม เป็นที่ถอดหรือใส่ไอ้จุกลดเสียงไหมนะครับ ก็ให้เขาหาดูเดือนนึง ก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาก็แก้ให้โค้ดหายไปแล้ว ก็ไม่ทำไมกลับมาขี่อีกสัก สองสาม อาทิตย์ โค้ดก็กลับมาใหม่นะครับ ก็เลยกลับไปใหม่ก็รำคาญอยู่นะ ประมาณ สองสาม เดือน ก็ให้ช่างไปบอก บอกอ่ะ เหมือนกันฝากรถไว้เลยนะครับ ให้ช่างหาให้เรียบร้อยเลย ก็หลังจากเกือบเดือนหนึ่งนะครับ เจอปัญหานะครับ ก็คือที่ผมเคยไปเคลมไอ้สาย สายไฟ harness นะครับ ที่ตอนนั้นหน้าจอ delay ใช่ไหม ไอ เขาบอกว่าไอสายตัวเนี้ย เหมือนกับสายเนี่ย มันมีส่วนผสมของแป้งไม่รู้นะ แล้วปกตินะ ปกติมาเนี่ยเขาจะฉีดจาระบีเคลือบไว้ ฉีดน้ำมัน ฉีดจาระบีเคลือบไว้อะไรอย่างนี้ ลึกๆแล้วไปถาม ฝ่าย service ถามช่างดูนะครับ แล้วประเด็นคือตอนที่เขาเคลมให้ผมตอนนั้นน่ะ ทางทางโรงงานหรือยังไงไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้ฉีดเคลือบมานะครับ ก็คือเกิดอะไรขึ้น มดขึ้น เพราะมันเป็นแป้งใช่ไหม ผมจอดไว้นานอ่ะ ผมจอดไว้สองอาทิตย์อ่ะ ผมก็เอะใจอยู่นะ แบบเปิด เปิดผ้าคลุมรถมาเนี่ย มดขึ้นเต็ม เต็มผ้าคลุมรถเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะไปเกาะตรงสายไฟเนี่ย มันเป็นที่ไอสายตรงนี้ ก็มดก็คือเข้าไปนะครับ เข้าไปใน harness หมดเลย แล้วมันก็เชื่อมตั้งแต่เนี่ยตรงไอ แฮนด์ ข้างขวาเนี่ยเข้าไปถึงใต้สายไฟตรงไอ ไฟหน้าตรงนั้นนะครับ ลงไปเลย ทางนี้ช่างก็ ทำความสะอาดสายไฟให้ใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็แก้ปัญหาแล้ว ก็คือหลังจากนั้นมาก็ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรให้หงุดหงิดแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่ของ Fob นะครับ Key Fob เนี่ย แบตเตอรี่ของ Key Fob เนี่ย รุ่นนี้เนี่ย ปีหนึ่งก็หมดแล้วนะครับ มันไม่เหมือนของ Softail เมื่อก่อนผมใช้นะ Softail เมื่อก่อนเนี่ย ประมาณ สอง ปีถึงจะเปลี่ยนแบตนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีครึ่งหรือ สอง ปีเนี่ย แต่ Fob Battery ของไอ เครื่อง Webmat เนี่ย Nightster Nightster S Sportster S เนี่ย หนึ่ง ปีแบตมันก็หมดแล้วนะครับ อาการเป็นยังไง อาการคือว่าถ้า คุณเปิดหน้าจอมาใช่ไหม แล้วเหมือนกับว่ามันใช้เวลานานเนี่ย เหมือนกับว่าเหมือนคุณไม่ได้เอากุญแจมาเปิดเครื่องอ่ะ อาการมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นไอให้คุณใส่ passcode เนี่ย ทั้งที่คุณมีกุญแจอยู่นะ ถ้าคุณเจออาการแบบนี้เนี่ย คือ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าถ่านหมดนะครับ ก็ไปใส่ถ่านใหม่ก็แค่นั้น เพิ่มเติมเรื่องไอ้ถ่านของ Key Fob นะครับ ไอ้ Pass Key เนี่ย ตั้งแต่รับรถวันแรกนะครับ คุณควรจะตั้งไว้เลยนะครับ ตอนอยู่ศูนย์เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นคันไหนนะ ฮาร์เลย์คันไหนแล้วแต่ที่มันมี ตัวนี้นะครับ มี passcode เนี่ย ไม่ว่าเป็น เอ่อ Sportster หรือว่า Softail หรือ Touring นะครับ แนะนำให้ตั้งไว้เลย เผื่อ กุญแจถ่านหมดนะครับ คุณยังพอสตาร์ทรถไปได้ ส่วนถ้าเป็น Nightster S หรือว่า Sportster S นะครับ คุณก็ยัง need กุญแจเพื่อจะไขเติมน้ำมันอยู่ดีนะครับ ก็อยากให้ระวังตรงนี้ ก็รวมๆปัญหาที่เจอมาหลังจาก หนึ่ง ปีก็ทั้งหมดนี้นะครับ <laughs> ก็หวังว่าคงไม่เจอแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็จะอัปเดตการใช้งานเรื่อยๆนะครับ มีอะไรที่เคยทำไปแล้วลึกๆ ติดตามเข้าไปดูใน channel ผมได้นะครับของ nightster S ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ